ถามว่าพื้นที่ตรงจุดนั้นเนี่ย มันเป็นพื้นที่พูดตรงๆนะครับเป็นพื้นที่ทับซ้อน นะครับประเทศไทยก็อ้างแผนที่หนึ่งต่อห้าหมื่นว่าอาณาเขตประเทศไทยเนี่ย ไปถึงตรงโน้น กัมพูชาก็ถือแผนที่อีกแผนที่หนึ่งนะครับบอกว่าประเทศกัมพูชาเนี่ยเข้ามาตรงนี้มันก็มีพื้นที่ที่ทับซ้อนกันอยู่ตรงจุดนั้นนะครับ เพราะใช้แผนที่คนละแผนที่ไง เหมือนกับ ไออุทยานแห่งชาติเขาใหญ่กับสปก.ถ้าเปรียบเทียบให้ชาวบ้านเข้าใจนะครับเหมือนอุทยานแห่งชาติกับเขาใหญ่อะนะครับ ประเทศไทยเองก็ยังใช้แผนที่อยู่ สามสี่ แผนที่อยู่นะครับเราเลยจะมาทำแผนที่เขาเรียกว่า one map นะครับให้เป็นใช้แผนที่เดียวกันทั่วประเทศนะครับนี่กรมอุทยานกรมป่าไม้ก็ใช้แผนที่นึงนะครับ ชาวบ้าน ชาวช่องก็ไม่เข้าใจ อันนี้เป็นเรื่องระหว่างประเทศที่ไทยกับกัมพูชามีพื้นที่ทับซ้อนกันเนี่ยเป็นแนวยาวเลยนะครับ โดยหลักคร่าวๆเนี่ย มันก็ต้องดูนะครับไทยเนี่ยเปรียบเหมือนเขมรสูงกัมพูชาเหมือนเขมรต่ำอะไรที่เป็นยอดเนินเนี่ยที่เป็นยอดสันเขาเนี่ยก็เป็นฝั่งไทย ถ้าลงไปสโลปมีหน้าผาต่ำไปก็เป็นของกัมพูชา แต่ว่ากัมพูชาเขาได้ใจไง ได้ใจว่าเขาได้ปราสาทเขาพระวิหารไปทั้งๆที่มันตั้งอยู่ในเขตไทยนะ นะครับตั้งอยู่ในเขตไทยนะบนยอด หน้าผาสูงเลยนะครับ นะฮะ อันนี้ก็เหมือนกัน เป็นประเด็นที่เขามาแย่เรานะครับเขามาแย่เราบอกว่าเขตกัมพูชาเนี่ยเข้ามาบนสันแดนเลย แล้วเขาก็มาขุดคูเลตคูเลตสนามเพาะ คูเลตคือสนามเพาะ ถ้าภาษาทหารเขาบอกว่าเตรียมรบแล้วนะครับมาขุดคูเลตเข้าไว้นะครับเป็นบังเกอร์เพื่อจะมาปะทะแล้วเตรียมปะทะแล้วนะครับ ไทยก็จะไปขับไล่ว่าเฮ้ยคุณมาอยู่ตรงนี้ไม่ได้ตรงนี้เป็นพื้นที่ทับซ้อนตกลงกันแล้วไง ว่าถอยห่างไปคนละสองร้อยเมตรไง นะครับและคุณทำไมมาขุดตรงนี้นะครับ ก็เกิด การปะทะกัน นะครับก็เกิดการปะทะกันตอนนี้การปะทะกันเนี่ยทางฝ่ายกัมพูชาก็อ้างว่า ทหารไทยเนี่ย ลงมือก่อนนะครับ ซึ่งไม่มีใครรู้ว่าครับว่าเสียงเนี่ยมันลงมือก่อนถ้าคนอยู่ในพื้นที่จริงๆจะฟังเสียงออกว่าเอ้ยนี่เสียงอาก้านะ นี่เสียง เอ็ม สิบหก นะฝ่ายเราเนี่ยจะใช้ เอ็ม สิบหก เป็นอาวุธหลักนะครับแต่ถ้าทหารพรานประจำอยู่ตรงนั้นด้วยก็จะใช้อาก้าเป็นอาวุธหลักประจำกายนะครับ และมันเหมือนกับ เขามาแย่เรานะครับ และเราก็ไม่รู้ว่าไม่ได้มีการชันสูตรกันให้เป็นที่ประจักษ์นะครับว่า นายทหารฝ่ายกัมพูชาที่เสียชีวิตเนี่ย เสียชีวิตเพราะ กระสุนฝ่ายเขาเนี่ย ลั่นถูกพวกกันเอง หรือว่าแนวเนี่ยมันมาจากฝั่งไทยไปโดนฝั่งเขานะครับแต่ก็ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวของนายทหารกัมพูชาที่เสียชีวิตด้วยนะครับไม่ทราบว่าหนึ่งคนสองคนนะครับ แต่ท่านทำไม่ถูกครับกัมพูชาครับ ท่านมาขุดคูเลตทำไมคนมันดีๆกันเนี่ยตรงนั้นเป็นพื้นที่ป่าเขาที่มันทับซ้อน ก็ลาดตระเวนไปก็คุยกัน แลกอาหารกินกันชวนกันนะครับ แต่นี่ไม่เข้าท่าถ้าพูดตามภาษาชาวบ้าน ไม่เข้าท่ามึงมาตั้งป้อมจะฟาดกูนี่หว่า นะครับทหารไทยก็บอกคุณต้องออกไปนะฮะ ปะทะกันแป๊บเดียวป๊อแปะป๊อแปะสิบนาที แต่สิ่งที่น่าห่วงใยคือ สมเด็จฮุนเซน ท่านเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ของประเทศกัมพูชาท่านมาโพสต์ลง ช่องทางสื่อออนไลน์ว่า พื้นที่ตรงนั้นเป็นพื้นที่เขมร เขมรจะไม่ยอมถอยเด็ดขาด ส่งกำลังเสริมเข้ามาสมเด็จฮุนเซนนี่ใหญ่กว่านายกนะครับเพราะนายกกัมพูชาเป็นลูกของสมเด็จฮุนเซน ที่จริงท่านเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ของกัมพูชานะผมว่าท่านน่าจะนิ่งๆดีกว่านะครับนะท่านน่าจะนิ่งๆตอนนี้พอสมเด็จฮุนเซนพูดเนี่ย มันใหญ่กว่ามันใหญ่กว่านายกกัมพูชามันใหญ่กว่าผู้บัญชาการทหารบกกัมพูชาทุกคนต้องปฏิบัติตามสมเด็จฮุนเซนหมดแหละครับ แม่งก็ขนอาวุธเข้ามาจ่อเราหมดเลย นะครับ แล้วแถมพูดว่าถ้าไทยใช้เครื่องบินขับไล่ก็จะมี จรวดสอยอีก โอ้ผมว่ามันไม่น่าไม่น่าที่จะทำอย่างนั้นนะครับถามว่าศักยภาพกองทัพแล้วเนี่ย ไทยเหนือกว่าไทยเหนือกว่าครับ ประชาชน ไม่ต้องเป็นห่วงครับไทยเหนือกว่า และไทยก็วางตัวดีนะนะครับ คือท่านนายกรัฐมนตรี หรือท่านอดีตนายกทักษิณหรือผู้บัญชาการทหารบกเนี่ยก็วางตัวดีว่าให้ไปคุยกันให้เด็กๆมันไปคุยกันที่นะครับ อย่าไปตรึงกำลังอย่างนี้เดี๋ยวถ้าใครลั่นเข้ามาก่อนมันจะยุ่งนะครับ แต่ถามว่าสมเด็จฮุนเซนท่านต้องการอะไรที่ท่านออกมาพูดอย่างนี้เพื่อต้องการคะแนนเสียง กัมพูชามีการเลือกตั้งพูดอย่างนี้ท่านสมเด็จฮุนเซนท่านได้ใจประชาชนชาวกัมพูชาว่าเอ้ยสมเด็จฮุนเซนนี่แจ๋วเว้ย นะครับ เป็นขวัญใจคนกัมพูชาเลยท่านทำได้ผลมาแล้วตั้งแต่ปีห้าศูนย์ห้าถึงห้าสี่อะไรเนี่ยนะครับ แต่คนเสียหายเนี่ยมันประเทศไทย นะครับ คนเสียหายมันประเทศไทย นายกรัฐมนตรีไทยรัฐมนตรีกลาโหมไทย กองทัพไทยเสียหายนะครับ ที่จริงท่านนิ่งดีกว่านะครับผมว่าท่านเป็นผู้หลักผู้ใหญ่แล้วและท่านก็สนิทสนมกับท่านอดีตนายกทักษิณนะครับความสัมพันธ์ท่านกับประเทศไทยเนี่ย มันตัดกันไม่ขาดนะครับเพราะพื้นที่แนวชายแดนมันติดกันนะครับผมว่า ไอ้การปักปันเขตแดนมันน่าจะเอาให้จบซะ ว่าใครจะได้ตรงไหนหรือจะหารครึ่งกันนะครับมันจะได้ไม่เกิดเหตุการณ์อย่างนี้ขึ้นอีก แต่ว่าพอท่านมาโพสต์แล้วมันก็เป็นกระแส เป็นกระแสทำให้เกิดความตึงเครียดนะครับ เกิดความตึงเครียดแต่ประเทศไทยผมว่านะครับมาตรการที่จะออกต่อไปเนี่ยไม่ต้องไปปะทะครับปะทะปุ๊บเนี่ยคนสูญเสียคือ กองกำลังทหารฝ่ายเราที่อยู่ในพื้นที่เขาก็มีอาวุธเราก็มีอาวุธ มันอดที่จะเกิดการสูญเสียไม่ได้ครับ แต่คนที่เดือดร้อนเนี่ยคือประชาชนที่อยู่บริเวณแนวชายแดน ปืนใหญ่มาจรวดมาอะไรมาเดี๋ยวแม่งก็หลงกำหนดทิศทางไม่ได้ไปเดือดร้อนชาวบ้าน เอาในส่วนของชาวบ้านดีกว่านะครับส่วนของชาวบ้านนะครับอย่าไปเชื่อสถานการณ์นะครับผมว่าขุดหลุมบังเกอร์เข้าไว้ที่บ้านท่าน บางทีมันวิ่งหนีไม่ทันไงพอพรึมพร่ำพรึมพร่ำเข้ามาแล้วเนี่ยเหมือนปีอะไรห้าสี่มั้ง นะครับท่านทำเลยครับขุดหลุมบังเกอร์เลยนะครับไม่มีอะไรก็จะเอาท่อ น้ำประปาก็ได้นะครับเอาดินมาถมเข้าสูงสูงกันซ้ายกันขวาด้วยกันสะเก็ดเข้ามานะครับ ต้องระมัดระวังตรงนั้นเราชาวบ้านนะครับ นะฮะเราชาวบ้านนะครับส่วนทหารเนี่ยมันเขาเสี่ยงชีวิตอยู่แล้วถ้าปะทะกันด้วย อาวุธประจำกายมันเท่าไหร่มันยังมันยังพอหลบได้ แต่ว่าถ้ามันลูกปืนใหญ่มาหรืออะไรมาอย่างนี้มันก็หลบลำบากจรวดมาอย่างเงี้ยมันก็หลบลำบากเพราะมันปึ้งมาทีมันไกลตั้งสี่ห้าสิบกิโลนะครับ ไทยผมว่าประทานโทษนะผมก็ไม่เก่งเรื่องระหว่างประเทศนะครับถ้าเป็นผมนะ ผมจะปิดแนวชายแดนปิดด่านถาวรและปิดด่านชั่วคราวระหว่างไทยกับกัมพูชาทั้งหมด ตั้งแต่จังหวัดตราดสระแก้วขึ้นไปเลยยันปราสาทเขาพระวิหารเลยนะครับ ปิดครับในเมื่อท่านเกเรอย่างนี้ ผมก็ไม่อยากจะญาติดีกับท่านแล้วเราปิดเป็นสิทธิ์ของเราครับเราปิด เราปิดครับพอปิดปุ๊บคนที่เดือดร้อนเนี่ยใคร พี่น้องประชาชน กัมพูชา นะครับ แล้วตัดน้ำตัดไฟที่ส่งไปบ่อนคาสิโนทั้งหมด ตัดน้ำตัดไฟตัดอินเทอร์เน็ตที่ส่งไปบ่อนคาสิโนทั้งหมดนั่นคือรายได้หัวใจหลักของคุณและคนที่ไปเล่นในบ่อนคาสิโนคือใครคนไทยแม่งข้ามไปเล่นทั้งนั้น ตำรวจตรวจคนเข้าเมือง ทหาร ห้ามคนไทย ข้ามไปเล่น เจ๊งชิบหายเลยครับเจ๊งชิบหายเลยแล้วก็อย่ามาเจรจานะ ท่าน ท่านไม่ต้องมาเจรจาไม่ต้องมาร้องไห้อีกนะ นะครับ อย่าไปสนใจครับ เราเป็นผู้ใหญ่เด็กมาเกเรอย่างนี้มันก็ต้องฟาดกันนะครับ ปิดด่านครับตัดน้ำตัดไฟครับมาตรการขั้นต่อไปก็คือผลักดันแรงงานกัมพูชาที่เข้ามาทำงานประเทศไทยทั้งหมดกลับประเทศคุณผมจะรับแรงงานเมียนมาและลาวเมียนมาและลาวจะดีใจ แรงงานกัมพูชามาทำงานประเทศไทยกี่แสนคน และคนที่คุณโพสต์มาท่านสมเด็จฮุนเซนโพสต์ท่านอาจจะได้ใจคนหนึ่งกลุ่มหนึ่งว่าเอ้ยเจ้านายกูแจ๋วเว้ย แม่ไม่ยอมเว้ยแต่ไอ้พวกที่โดนส่งแรงงานกลับไปพวกที่สูญเสียผลประโยชน์จากการค้าขายชายแดนพวกที่มีผลประโยชน์จากบ่อนจะเริ่มเกลียดคุณและทุกคนจะลุมเกลียดคุณเราทำแค่นี้พอนะครับ นะครับขั้นต่อไปก็ถอนเอกอัครราชทูตกลับมา กูไม่คบมึงแล้ว เกเรเรื่อยเลย ท่านต้องการให้เราเนี่ยลั่นไปก่อน พอลั่นไปก่อนก็บอกไทยเป็นประเทศใหญ่กว่าแล้วไปรังแกเขาแล้วจะเอาพยานหลักฐานนี่ไปฟ้องศาลโลกเนี่ยเนี่ยเนี่ยไอ้เหี้ยแผนอย่างนี้มาอีกแล้ว นะครับ เออขอบคุณท่านแม่ทัพภาคสอง ที่ออกไปนอนกับลูกน้อง นักรบเป็นเจ้านายเขาว่าอย่างเงี้ยมึงนอนกับดินกูก็นอนกับดินมึงกินข้าวห่อกูก็กินข้าวห่อ นะครับมึงกินข้าวห่อกูก็กินข้าวห่อ แล้ว ท่านลองดูสิวันเจรจาเนี่ยท่านผู้บัญชาการทหารบกเราเนี่ย เท่มาก smart มากร่างกายสูงใหญ่นะครับไปเนี่ย นะครับ เราเป็นผู้ใหญ่ครับเหมือนไปเจรจากับเด็กนะแต่เด็กมันเกเรเนี่ยไม่ได้ครับ แต่ถ้าคิดจะรบกันเนี่ยนะ มันจะไม่หยุดแค่อีตรงจุดนั้นนะ ก็ฟาดกันไป ยาวไปเลยนะครับ โอ้ท่านอย่ามาใช้วิธีอย่างนี้เลยนะครับผม ผมบอกว่า แหมมัน ที่จริงท่านสมเด็จฮุนเซนเนี่ยถือว่าถ้าในกัมพูชาเนี่ยถือว่าใหญ่สุดนะแต่พอท่านออกมาพูดแล้วก็แหมมันปั่นป่วนเลยครับก็ขอความกรุณาท่าน ท่านเป็นผู้หลักผู้ใหญ่อะปกติท่านก็ยกหูคุยกับท่านอดีตนายกทักษิณได้อยู่แล้วนะครับ แม้แต่ท่านรัฐมนตรีกลาโหมอะไรเนี่ยก็สนิทนะครับสนิทกันกับทางฝั่งไทยทั้งนั้นนะครับเวลาท่านเจ็บไข้ได้ป่วยท่านก็ต้องข้ามมารักษาตัวที่โรงพยาบาลบำรุงราษฎร์ ที่ ฝั่งไทยอยู่แล้วนะครับพวกนายทหารชั้นรองมาก็ต้องอาศัยฝั่งไทยอยู่แล้วเราพึ่งพาอาศัยกัน นะ แนวชายแดนติดกันครับอย่าไปยุให้เด็กมันตีกันเลยนะครับอย่าไปยุให้เด็กมันตีกันเลย นะฮะ มันคุยกันเป็นห้าสิบปีร้อยปีก็ไม่จบเพราะมันถือแผนที่คนละ ส่วนกันไง และเด็กมันก็อยู่ตรงนั้นน่ะมันก็ลาดตระเวนเจอกันตลอดนะครับ นะครับเขาถึงบอกว่าห่างแนวชายแดนเนี่ยห้ากิโลเมตรห้ามมีกองกำลังทหารไง เขาถึงใช้ตำรวจตระเวนชายแดนไงนะครับ มันไม่ได้ผมไม่ก้าวล่วงครับประเทศคุณสมเด็จฮุนเซนท่านใหญ่ก็ ผมว่าท่านท่าน ท่านพูดอย่างนั้นเนี่ยท่านโพสต์ออกมาอย่างนั้นเนี่ยมันปลุกกระแสคนในชาติท่านให้ชื่นชมท่านแต่ความชิบหายมันจะเกิดกับประเทศชาติท่านนะ นะครับท่านรัฐบาลครับฝ่ายความมั่นคงครับสมช พินาปิดด่านแม่นหมดเลยนะครับ ปิดไปสักปีหนึ่งนะครับมันจะเกิดอะไรขึ้น นะครับ แล้ว สินค้าไทยพืชผลเกษตรตกต่ำเนี่ย เวลาหน้ามันสำปะหลังออกหน้าข้าวโพดออกหน้าข้าวออกแม่งก็ลักลอบเอามาจากกัมพูชาเข้ามาเขตประเทศไทย ตำรวจทหารต้อง กักอย่าไปเห็นแก่สินบาทค่าสินบนกักไม่ให้เข้ามาราคาพืชผลในบ้านเรามันจะได้ demand supply จะได้พอดีกันมันจะได้ราคาสูงขึ้นเราจะได้ส่งออกได้ นะครับ ผมว่าคนเกเรอย่างนี้ก็ไม่ต้องไปคบแล้วครับปิดด่านแม่นเลยนะครับปิดด่านเลยนะครับ แต่ว่าแรงงานอย่าเพิ่งไปส่งกลับนะครับพี่น้องแรงงานต่างด้าวเนี่ยเขาจะเดือดร้อน แต่ถ้ามาตรการขั้นต่อไปถ้ายังเกเรกวนตีนอย่างนี้อีกก็ ต้องถึงกับขั้นส่งแรงงานต่างด้าวกลับไปประเทศเขา นะครับ ความเห็นผมอย่างนี้นะครับผมก็มีความรู้น้อยนะครับ แต่ลบกันเนี่ย ไม่ดีแล้วครับ ไม่ใช่เราอ่อนแอกว่าเราเหนือกว่าเขานะครับแต่คนเดือดร้อนคือบ้านเรือนชาวบ้านที่ปลูกลงลงโรงเรียนโรงพยาบาลเนี่ยนะครับกระสุนมันลอยมาได้ นะครับเดี๋ยวก็ไปโดนลูกหลงนะครับ และทหารเองเนี่ย เขาต้องปฏิบัติตามคำสั่งผู้บังคับบัญชานะครับ ทั้งฝ่ายคุณนี่แย่แล้วไอ้เหี้ยสมเด็จฮุนเซนพูดอย่างนี้เนี่ยแย่แล้วเขาต้องฟังคำสั่งท่านเป็นใหญ่อยู่แล้วนะครับแต่ฝั่งไทยนี่ยัง ยังวางตัวอยู่นะครับไม่อยากจะไปตอแยด้วยนะครับเดี๋ยวท่านก็ไปโวยวาย ขอพยานหลักฐานเพื่อจะ ฟ้องศาลโลกว่าประเทศ ที่ยิ่งใหญ่กว่าไปรังแกไอ้ห่ามาฟอร์มเดิมอีกแล้วไม่น่าคบนะครับ ไม่น่าคบนะ